สวัสดีกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราจะมา พูด เราจะมาทำเสียงซูเปอร์แฟรงค์น้องๆ ใครไม่เคยดูไปดูได้เลยนะซูเปอร์แฟรงค์นะน้องเขาจะเป็นแบบหมาใส่ผ้าพันคอสีแดงๆนะทุกคน หมาใส่ผ้าพันคอ สีแดงๆนะคะ มา วันนี้เราจะมาเริ่มเสียงพูดเสียงซูเปอร์แฟรงค์มา ขอตัด พี่ลองฮะ พี่ลองดูน่าสงสัยนะฮะ พี่ลองเป็นฆาตกรหรือเปล่า เดี๋ยวอีกเสียงที่สอง เราจะให้3เสียงพอนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้มันยาว ตัดภาพไปเสียงที่สองกัน ไปเลย วันนี้มาอยู่กันในช่องที่มีชื่อว่าซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้นะคะผมกับพี่ล็อกจะไปบันเทิงกันอีกแล้วนะคะ พี่ล็อกอะ พี่ล็อกเสียงผมได้ยินเสียงพี่ล็อกลอยมาเลย กูไปอยู่ที่ไหนอีกแล้ววะเนี่ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย พอเสียงปกติดีกว่า บาย